พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศฝูงควายกินหญ้ากลางทุ่งนาเพื่อนๆตอนนี้ เป็นบรรยากาศตอนเช้าเพื่อนๆเป็นบรรยากาศตอนเช้า ฝูงควายก็เดินกินหญ้าในทุ่งนาแล้วตอนนี้ห่างจากหมู่บ้านมาแล้วเนาะ ชาวบ้านตื่นปล่อยมาแต่เช้าเลยมาให้กินหญ้าในทุ่งนา วันนี้เป็นเช้าของวันที่1พฤษภาคม 2017เพื่อน เป็นวันแรกของเดือนพฤษภาคมเนาะ เป็นวันที่1พฤษภาคมเพื่อนๆ ตอนนี้ ฝูงควายก็เดินมาไกลจากหมู่บ้านแล้วตรงนี้ ปล่อยมาให้กินอะไรเนาะนี่ <laughs> ไหนหญ้าอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นเลย <laughs> ตรงนี้ไถนาแล้วรอบๆนี้เพื่อนรอบถนนไถนาแล้ว แต่ตรงฝูงควายยืนกินหญ้าอยู่ตรงนั้นยังไม่ได้ไถนา ยังมีตอข้าวหลงเหลืออยู่นิดหนึ่ง โอ้แต่ไม่รู้ว่า มีหญ้าหรือเปล่าเนาะเห็นกินอยู่ไม่รู้มองไปจากไกลๆเนาะเพื่อน มองเห็นแต่ตอข้าว แห้งๆเนาะมองไปไกลๆเนาะเพื่อน มองจากถนนไปหาทุ่งนาที่วัว ที่ควายยืนกินหญ้าอยู่ตรงนั้นเพื่อน ไม่เห็นหญ้าเลยเนาะน่าจะหญ้าน่าจะอยู่ข้างล่างน่าจะอยู่ใต้ ตอข้าวหรือเปล่าเรามองห่างๆเนาะ มองไม่ค่อยชัดเพื่อนๆอยู่ไกลเนาะ วันนี้ชาวบ้านรีบปล่อยควายออกมา หากินหญ้าในทุ่งนาแต่เช้าเพราะว่าสายเกินไปเดี๋ยวอากาศร้อนเนาะเขาหากินไม่ได้หญ้ายิ่งน้อยอยู่ในทุ่งนายิ่งไม่ค่อยมีด้วย ถ้าปล่อยมาสายนิดหนึ่งอากาศร้อน โอ้กว่าจะหาหญ้ากินได้เนาะเพื่อนแต่ละไม่ใช่ง่ายๆเด้อเพื่อนหญ้านี่ ควายไม่ใช่ตัวน้อยๆเพื่อน ถ้าตัวเล็กๆเหมือนคนก็กินนิดๆหน่อยๆก็อิ่มเนาะ แต่เขาวันๆหนึ่งไม่รู้กินอิ่มหรือเปล่าฝูงควายฝูงวัวนี่ แต่ละวันเนาะกว่าจะได้หญ้าแต่ละเส้นแต่ละต้นนี่ไม่ใช่ง่ายๆเลยเพื่อนช่วงหน้าแล้งแบบนี้ โอ้โห เวลากลางวันถ้าเพื่อนๆได้มาเห็นเพื่อนๆโอ้โห เรา สุดจะบรรยายเลยช่วงกลางวันนี่อากาศร้อนด้วย เขาต้องยืนหลบแดด ทั้งวันเลยเพื่อนเขาไม่ค่อยมีเวลากินหญ้าเลยแถมหญ้าไม่ค่อยมีด้วย ในทุ่งนาโล่งๆเลยน้องเพื่อน เห็นแต่ตอข้าวแห้งๆส่วนมากก็ไถนาบ้างแล้วเนาะ ไถทิ้งไปบางแปลงเนาะ ยิ่งหาหญ้ากินได้ยากขึ้นเรื่อยๆฝูงวัวฝูงควายทุกวันนี้เนาะ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆเราตื่นมาตอนเช้า มาสายเกินไปก็ถ่ายไม่เห็นนะอากาศร้อนนั่นเพื่อน เราก็ต้องลุกมาแต่เช้าเหมือนฝูงควายแบบนี้แหละ <laughs> หากินแต่เช้าเหมือนกันเนาะทั้งคนถ่ายคลิปทั้งฝูงควายฝูงวัว ทั้งคนทั้งสัตว์ก็ต้องดำเนินชีวิตเนาะแต่ละวันเพื่อนๆให้อยู่รอดได้ กับท่ามกลางอากาศร้อนแบบนี้เนาะ วันนี้เป็นวันพระเพื่อนเป็นเช้าของวันที่1 พฤษภาคมเนาะ ต้นเดือนพฤษภาคมเลยวันนี้ เป็นวันที่1เนาะหลายๆคนก็เป็นวันสำคัญเนาะวันนี้ ก็อยากให้เพื่อนๆมีความสุขกับวันแรกของเดือนเนาะ ขอให้อากาศ ไม่ค่อยร้อนเนาะเดือนพฤษภานี้ <coughs> ฝนน่าจะตกลงมาบ้างเนาะ จะได้คลายร้อนได้บ้าง อากาศก็ร้อนมากเลยดินก็แห้งเพื่อนฝูงควายฝูงวัวก็เดินกินหญ้าได้ลำบากช่วงกลางวันนี่ต้องหลบแดดอยู่ใต้ร่มไม้ เขา ออกมากินหญ้าไม่ได้เนาะอากาศก็ร้อนบวกกับหญ้าไม่มีด้วย ยิ่งลำบากนั่นเพื่อน ทั้งคนทั้งสัตว์เนาะ ลำบากมากเลยเพื่อนสิ่งมีชีวิตต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากเพราะว่าอากาศร้อน ความแห้งแล้ง แบบนี้เนาะ อาจจะได้ยินเครื่องเสียงมาบ้างเพราะว่าวันนี้วันพระเนาะจากวัดเพื่อน แถวทุ่งนาก็จะมีวัด ห่างจากหมู่บ้านเนาะ เป็นบรรยากาศการเลี้ยงควายตามทุ่งนาตอนช่วงหน้าแล้งเพื่อน ก็นำมาฝากเพื่อนๆ FC ตอนช่วงเช้าๆแบบนี้แหละ เรารีบลุกมาแต่เช้าปั่นจักรยานมาจากหมู่บ้านมาหลายกิโลเลยเพื่อน ฝูงควายเขาก็รีบเดินมาเหมือนกันเนาะ เพื่อให้ถึง ทุ่งนาที่พอมีหญ้ากินบ้าง แถวใกล้หมู่บ้านก็กินทุกวันแล้วหญ้าไม่ค่อยมีแล้วเหมือนกันเนาะ อันนี้เดินมาเพื่อมาหากินน้ำตามสระตามอะไรบ้างแถวแถวทุ่งนาเนาะ ตอนเย็นก็วัวควายก็รีบกลับนิดหนึ่งเพราะว่าไปกินน้ำที่บ้านเนาะ แถวทุ่งนาก็ แห้งแล้งเพื่อนสระน้ำก็แห้ง วัวควายเดินหากินในทุ่งนาท่ามกลางความแห้งแล้ง ช่วงเดือน เมษาเดือนพฤษภานี่แห้งมากเลยเพื่อน ไม่รู้ฝนจะตกเดือนนี้หรือเปล่าหรือตกเดือนหน้าหรือว่าไม่ตกก็ไม่รู้เพื่อนนี่ เราต้องคอยดูต่อไปเนาะ ว่าจะเป็นยังไง ว่าอากาศจะเย็นลงหรือว่าจะร้อนไปเรื่อยๆยังไงคอยดูนะเพื่อน ฝนจะตกหรือเปล่าเนาะ เดือนหน้านี่เดือนพฤษภาน่าจะยังไม่ตกหรือเปล่าเดี๋ยวคอยดูต่อไปเนาะ โอ้โหแรงมากขนาดนี้เพื่อน ฝูงวัวฝูงควายหากินลำบากมากช่วงหน้าแล้ง คนก็ลำบากเพื่อนโดยเฉพาะคนที่อยู่ตามตัวเมืองเนาะ นี่อากาศร้อนแบบนี้เนาะ หาน้ำกินได้ยากมากเลย แต่ละวันไม่รู้กินน้ำวันละกี่ขวดกี่ลิตรเนาะเพื่อนวันหนึ่งนี่ ในแต่ละชั่วโมงต้องใช้น้ำเยอะเหมือนกันเนาะ ขนาดเราเป็นคนธรรมดาเนาะยังกินเยอะแล้วฝูงวัวฝูงควายนี่ เขาไม่ใช่กินน้ำน้อยๆเพื่อนเขาต้องเดินไกลด้วย แต่ละวันนี่ เราอยู่บนถนนเพื่อนห่างจากหมู่บ้านมานี่มีเสียงรถอยู่นิดหนึ่งเนาะได้ยินเสียงรถอยู่ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเนาะเพื่อนอาจจะดูไกลนิดหนึ่งเนาะ ช่องวิถีคนสุรินทร์ก็พยายาม นำภาพบรรยากาศแบบ บ้านๆเนาะตามทุ่งนาตามหมู่บ้านแถวแถวชนบท มาฝากเพื่อนๆ FC แถวแถวชนบทต่างจังหวัดเนาะเพื่อนห่างไกลจากความเจริญเนาะห่างไกลจากตัวเมือง เราก็นำเสนอวิถีชีวิตของชาวบ้านการหาอยู่หากินแถวหมู่บ้านเนาะเพื่อน ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะช่วงหน้าแล้งอย่างนี้เนาะ เราหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความสนุกและความบันเทิงเนาะในการรับชมคลิป แต่ละคลิปของเราที่ได้นำมาให้เพื่อนๆได้ชมเนาะ ตอนนี้เราก็ ต้องกลับก่อนเดินเพื่อนอากาศเริ่มจะร้อนแล้วตอนนี้